วัดร่องขุ่นนะแกถ้วยรางวัลรายการชิงช้าสวรรค์จะไปเดินลุยนรกกันพระใหญ่มากคือมันเป็นสีตัวแม่อะสีน้ำเงินหน่อยตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในของวัดน่ากลัวมาก แกหลอนมากคือเป็นงานอาร์ตจริงเหรอวะทำไมน่ากลัวขนาดนี้ ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะฮะกับ KONGECHO ของ Echo นั่นเอง และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Chiangrai และที่เห็นอยู่ข้างหลังนั้นก็คือ แลนด์มาร์คที่ต้องมา Chiangrai เลย นั่นก็คือ White Temple หรือวัดร่องขุ่นนะแก เราเคยมาที่นี่ตอน 8 ขวบในที่สุดก็ได้มาอีกรอบแล้ว แล้วเปิด trip แรกที่ Chiangrai ก็จะเป็น trip แบบพาทัวร์ Two Temples and One Museum เลยก็จะพาไป White Temple วัดร่องขุ่น Blue Temple วัดร่องเสือเต้น แล้วก็พิพิธภัณฑ์บ้านดำ โอเค ไว้ไปดูกันที่แรกว่าร่องขุ่นจะเป็นยังไง ก่อนจะไปฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ down below ตรงนี้ได้นะแล้วเจอกัน แกอุลตร้าแมนสไตล์แบบวัดร่องขุ่น ห้ามคนเมาสุราเข้าวัด no smoking แกดูนี่ไม่ได้มุสาวาปึ้ง เราจะตกนรกขุมไหน ดูดิหัวมนุษย์ แกเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างใน แกเมื่อกี้เราก็ต้องไปกรอกฟอร์มเนาะ ถ้าจะถ่ายอะไรเงี้ย เพราะว่าวัดจะมีลิขสิทธิ์คลิปนี้จะไม่มีรายได้นะ ลงได้แต่ห้ามเปิดรับรายได้อะไรทั้งสิ้น จะไม่มีเชิงพาณิชย์ โอเค เพราะฉะนั้นลูกค้าเข้าคลิปอื่นได้ แกดูด้านหลังดิ วัดร่องขุ่น 20 ปีผ่านไป ได้มาอีกรอบ แกก็จะมีนาคพ่นน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงที่เป็นนรก เนี่ย ใครทำผิดก็จะไปเดินนรกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีมือโผล่ขึ้นมาจากนรกเต็มไปหมดเนี่ย โอ้ my god มีเสียงหลายภาษามาก
ไม่ขวางทางเดินนะครับ Keep going please Don't stop please Keep walking please
เนี่ยตายไปตกนรกนะเนี่ย
ผู้เดินต่างรั่ว ไปสั่งไปสั่ง Rapido
แกเดี๋ยวเราจะไปเดินลุยนรกกัน ว่าจะโดนมือที่นรกดึงเราลงไปหรือเปล่า คือถ้าไม่รีบเดินจะโดนดึงลงนรกนะ เพราะว่ามีเสียงบอกให้รีบเดินอะทุกภาษา
ต่างรั่ว ไปสั่งไปสั่ง Rapido Rapido No pare No pare Corre dentro
เดินขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ คือแบบได้รูปไม่ดีเลยอะ
ด้านในห้ามถ่ายคนละหนึ่งใบใส่รองเท้าและถือไปวางด้านในเลยครับ
เข้ามาด้านใน แกตอนนี้เราก็ออกมาจากข้างในโบสถ์แล้วไปไหว้ขอพรมา เดี๋ยวขอเดินดูรอบๆวัดร่องขุ่นอีกหน่อย เดี๋ยวเรากำลังเดินดูรอบๆวัดร่องขุ่นนะทุกคน ตามมา ตรงนี้ก็จะมีถ้ำสินจ่ายเพิ่ม50 บาทเดี๋ยวเราจะพาเดินมาตรงที่น้ำตก คือถ้ำนะทุกคน ดูดิ ราฟาเอล แกตรงนี้เขาก็มีที่โยนเหรียญกันเดี๋ยวเราจะลองโยนดูนะทุกคน อินเดียนาโจน ตือโป๊ยไก่ งอคง เขาก็ mix หลายอย่างเนาะแก น้ำทิพย์แค่กระจกใส บางๆ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าถ้ำสินทุกคนมีค่าเข้า50 บาทบุดดานะ อันนี้ก็เป็นระฆังใหญ่มาก แกเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูตรงนี้ นี่ก็จะเป็นสะพานเข้าไปแบบนี้นะ โอ้ทองหมดเลย แกมันก็จะมี Golden Toilet เป็นห้องน้ำทองคำเราแวะเข้าห้องน้ำ Golden Toilet ก่อน Golden Toilet ห้องน้ำทองอันนี้ แกมุมนี้ก็เป็นมุมจากห้องน้ำนะ ตรงนั้นก็เป็นตรงที่เข้าไปดูนิทรรศการพระพิฆเนศนะ มีคนตีฆ้อง แกอันนี้ก็เป็นถ้วยรางวัลรายการชิงช้าสวรรค์ contest นะที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก คนที่จะบอกว่าทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้วแล้วก็ได้โปสการ์ดเป็น souvenir นะทุกคนแผ่นละ10 บาทถูกมาก อีดอกไปเที่ยวที่อื่นโปสการ์ดแพงมากต่างประเทศอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเดินดูต่อว่ามีอะไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในทุกคนแล้วก็เข้าไปชมงานศิลป์ของอาจารย์เฉลิมชัยมาแล้วนะมีหลายๆอย่างเลยแต่ข้างในถ่ายไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆก่อนเนาะ แกหาอะไรกินก่อนทางนี้ก็เป็นโซน souvenir ร้านอาหารต่างๆเนาะแกตอนนี้เราก็มาแวะกินสมูทตี้ ก่อนกลับ Mango shake เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทั่ว วัดร่องขุ่นแล้วหรือ White Temple เนาะเดี๋ยวไปเจอกันวัดต่อไปนั่นก็คือวัดร่องเสือเต้นหรือ Blue Temple ใกล้ๆโรงแรมเราเลย โอเคไว้ไปเจอกันที่ต่อไป ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดร่องเสือเต้นหรือ Blue Temple นะฮะเป็นวัดสีน้ำเงินแกตอนนี้แดดมากคือภาวนาไม่อยากให้ฝนตกแต่เป็นไงล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันแก เดี๋ยวเราจะมาแวะตรงนี้ เดี๋ยวขอเดินมาหลบ แดด ตรงที่เป็น souvenir ก่อนนะทุกคน แกแดดมาก เดี๋ยวจะพาดูคือน้ำเงินแบบตัวแม่อ่ะ อันนี้ก็เป็น โบสถ์นะทุกคน เดี๋ยวจะพาดู detail ใกล้ๆ ช่าง เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆแก นักท่องเที่ยวเต็มเลย นี่เป็นช้างสีน้ำเงิน นักท่องเที่ยวคนจีนเยอะวันนี้วันเสาร์ด้วยปล่อยเพื่อนไปเลือกของฝากก่อน ตอนนี้ฉันก็จะเดินรอบๆวัด เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆโบสถ์ นี่ ดูดิโอ้น้ำเงินมากทุกอย่างเป็นสีน้ำเงินหมดเลย อาลีกุญชร เดี๋ยวเราจะ เดินเข้าไปในโบสถ์นะทุกคนไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวแล้ว Blue Temple แกดูคนนี้ นี่ ตามมาทุกคน จะพาเดินดูรอบๆโอ้ยเสียงไม่มีอ่ะอู้อี้เป็นหวัดจะมีพญานาค ดูนะ สวยมาก detail อ่ะ นากา เดี๋ยวเราขอตัวเข้าไปข้างในแล้วก็ไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆก่อนนะแกเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในโบสถ์นะ แกตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ด้านในของวัดวันนี้เขาก็ให้ถ่ายด้านในได้นะเดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกัน แกเมื่อกี้เราก็ไปถ่ายรูปกับพระพุทธรูปที่เป็นสีขาวมาแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะเดินทะลุโบสถ์ไปอีก ด้านหลังโบสถ์จะมีพระพุทธรูปใหญ่อีกองค์หนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูกันแกพระใหญ่มาก เดินดูต่อ คือก็จะมี feel แบบว่าสัตว์ในป่าหิมพานต์แต่เป็นสีน้ำเงินแก คือมันเป็นสีตัวแม่อะสีน้ำเงินหน่อย เนี่ย ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำนะ หรือ Black House Museum นะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ 3 แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในว่าบ้านดำจะเป็นยังไง ทำไมทุกอย่างถึงจะแบบ เป็นบ้านดำเราไปดูกันทุกคน เป็นช้าง Elephant เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะทุกคน อู้เป็นไอ้น้ำกล้องเปียก เดี๋ยวเรากำลังเข้ามาด้านในพิพิธภัณฑ์ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ด้านในก็เป็น feel แบบภาพวาดนะ มีรูปปั้นเป็นงาน art ของอาจารย์ทวินนะ แกดูนี่ดิ หนังจระเข้ feel แบบอาจารย์วาดรูป เขาควายบัลลังก์ แกดูหอยอันนี้หอยใหญ่มาก มันนี่ ข้างใน museum ก็ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านหลังอื่นๆ ตอนนี้เราออกมาจากตรง museum แล้ว คืออะไรอะ น่ากลัวมาก feel gothic ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงเป็น feel แบบ กอธิกอะ feel แบบว่าหนังสัตว์ขนสัตว์อะไรเงี้ย อันนี้เป็นห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำน่ากลัวมาก อุ๊ยประหลัดขิก เอาดีๆ อันนี้คือเครื่องอะไรอะ หลอนอยู่นะแกดูบ้านหลังนี้ดิ แกเดี๋ยวเราจะขึ้นไป บ้านหลังนี้ Feel my mind แกหลอนมาก so scary น่ากลัวมาก น่ากลัวอะคือเป็นงานอาร์ตจริงเหรอวะทำไมน่ากลัวขนาดนี้ เป็นแบบข้าวของเครื่องใช้คนสมัยโบราณแกเดี๋ยวเราจะมาเดินผ่านตรงน้ำตรงนี้ มาทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินผ่านน้ำอ้าเปียกเปียกโอ้แกนี่ใหญ่มาก แกมีควาย เดี๋ยวเราจะพาไปดูควาย ควายตัวจริง ตอนแรกนึกว่าหุ่นอีดอก buffalo เป็นเกวียน แกน่าจะเช็คไม่หมดทุกหลังหรอก แกดูบ้านหลังนี้ดิ กอติกมากจูงควายห้อง feel แม่มด ห้องน้ำแม่มดเวอร์ ใต้ถุนบ้านมีอะไรอ่ะ ไททันเหรอ น่ากลัวอยู่นะ บ้านไททันปะเนี่ย feel แบบกอติกกอติกอ่ะ มีควายอีกตัวนึงทำไมน้องหม่อมขนาดเนี้ย นี่ดิ น่ากลัวมาก เป็น feel แบบว่า น่ากลัวมาก แกบรรยากาศพิพิธภัณฑ์บ้านดำก็คือหลอนมาก คือเงียบแล้วก็แต่ละอย่างมีความเป็น art มีความเป็นกอติก แต่ว่าพอความกอติกมาผสมกับความเป็นไทยอ่ะ มันน่ากลัวสำหรับคนไทยอย่างเรามาก น่ากลัวมาก มีความเป็นชนเผ่า มีความเป็นแบบบูชายัญแม่มด บวกความเป็นไทยเข้าไป น่ากลัวมาก ตั๋วค่าเข้าพิพิธภัณฑ์บ้านดำก็คนละ 80 บาทนะทุกคน ใครมาที่นี่ให้มีเงินสดเนาะ เพราะว่าเขารับแค่เงินสด only cash โอเค ทุกคนยังไง trip นี้ก็น่าจะจบแค่นี้แหละ ก็คือมา Chiangrai เราก็ต้องไปที่ White Temple วัดร่องขุ่น Blue Temple วัดร่องเสือเต้น แล้วก็มา Black House Museum พิพิธภัณฑ์บ้านดำเนาะก็คือ3สีละขาวน้ำเงินดำ ยังไง ไว้ไปเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะพาไปไหน ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ down below ตรงนี้ได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังอยู่ Chiangrai บาย ส่วนตอนนี้เราก็นั่งตุ๊กตุ๊กที่ Chiangrai กำลังไปวัด ร่องเสือเต้น Blue Temple นั่นเอง